บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ได้แสดง พระสูตร ที่ แสดงว่า พระพุทธเจ้า ก่อนจะตรัสรู้ ยังเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้ทรงประกอบความเพียร เพื่อความตรัสรู้ ได้ ทรงพระดำริ ว่า จะทรงปฏิบัติทางจิต โดยวิธี ทำวิตกคือความตรึกนึกคิดของจิต ให้เป็นสองส่วน จะทรงทำอกุศลวิตก ความตรึกนึกคิดที่เป็นอกุศล ไว้ส่วนหนึ่ง ทรงทำ กุศลวิตก ความตรึกนึกคิดที่เป็นกุศลไว้อีกส่วนหนึ่ง และได้ตรัสเล่า ถึงวิธี ทำอกุศลวิตก คือกามวิตก ความตรึกนึกคิดไปในกาม พยาบาทวิตก ความตรึกนึกคิดไปในพยาบาท คือความมุ่งร้าย วิหิงสาวิตก คือความตรึกนึกคิดไปในความเบียดเบียน ไว้ส่วนหนึ่ง ดังที่ได้แสดงแล้ว ต่อจากนั้น ได้ตรัสถึง วิธีที่ทรงทำ กุศลวิตก ความตรึกนึกคิดที่เป็นกุศล คือเนกขัมมวิตก ความตรึกนึกคิดไปในทางออกจากกาม อัพยาบาทวิตก ความตรึกนึกคิดไปในทางไม่พยาบาท มุ่งร้าย อวิหิงสาวิตก ความตรึกนึกคิดไปในความไม่เบียดเบียน อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งมี ความว่า เมื่อ เนกขัมมวิตก ความตรึกนึกคิด ไปในเนกขัมมะ ความออกจากกาม บังเกิดขึ้น ก็ ทรงพิจารณารู้ว่า บัดนี้ เนกขัมมวิตก เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็เนกขัมมวิตกนั้น ย่อม ไม่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตน ไม่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนผู้อื่น ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียน ทั้งสองฝ่าย ไม่ เป็นไปเพื่อดับปัญญา ไม่เป็นฝ่ายแห่งความคับแค้น และเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ เมื่อทรงพิจารณา รู้ดังนี้ แม้ ข้อใดข้อหนึ่ง เนกขัมมวิตก ก็ย่อมตั้งอยู่ หากจะ ทรง ตรึกนึกคิด ในเนกขัมมวิตก ตลอดวัน ตลอดคืน หรือว่า ตลอดวัน หรือว่า ทั้งวันทั้งคืน ก็ ย่อมจะ ทรงวิตกนึกคิดไปได้ โดยที่ ไม่มีภัย ไม่มีโทษ อะไร อันหนึ่ง เมื่อ อัพยาบาทวิตก ความตรึกนึกคิดไปในทางไม่พยาบาท หรือ อวิหิงสาวิตก ความตรึกนึกคิดไปในทางไม่เบียดเบียน บังเกิดขึ้น ก็ทรงพิจารณารู้ว่า บัดนี้ อัพยาบาทวิตก เกิดขึ้นแล้วแก่เรา หรือ บัดนี้ อวิหิงสาวิตก มาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ทั้งสองนี้ ย่อมไม่เป็นไป เพื่อความเบียดเบียนตน ไม่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนผู้อื่น ย่อมเป็นไปไม่เบียดเบียน ทั้งสองฝ่าย ไม่เป็นไปเพื่อดับปัญญา ไม่เป็นฝ่ายแห่งความคับแค้น แต่ว่าเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ เมื่อทรงพิจารณารู้ดังนี้ อัพยาบาทวิตก หรืออวิหิงสาวิตก ก็ตั้งอยู่ แม้จะทรงตรึกนึกคิด ไปในวิตกทั้งสองนี้ ตลอดคืน ตลอดวัน ตลอดทั้งคืนทั้งวัน ก็ จะทรงวิตกนึกคิดไปได้ โดยที่ ไม่มีภัยไม่มีอันตราย อะไร อันหนึ่ง ได้ตรัส ชี้แจงว่า เมื่อ ทรงตรึกนึกคิด ไปใน กุศลวิตกทั้งหลาย จะเป็นข้อเนกขัมมวิตกก็ดี จะเป็นข้อ อัพยาบาทวิตกก็ดี จะเป็นข้ออวิหิงสาวิตกก็ดี มาก ก็ จะ ละ อกุศลวิตกที่ตรงกันข้าม คือกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก แต่ว่า จะตรึกนึกคิด ไป ในกุศลวิตก คือเนกขัมมวิตก อัพยาบาทวิตก อวิหิงสาวิตกโดยมาก ก็เพราะว่า เมื่อตรึก ที่เรียกว่าวิตก เมื่อตรองที่เรียกว่าวิจาร ไปในข้อใด มาก ความน้อมไปของจิตใจ ก็ย่อม เป็นไปในข้อนั้น โดยประการนั้นๆมาก ความน้อมไปของใจ ดังกล่าวนี้ เป็นสภาพของจิตใจ ซึ่งมีวิตกมีวิจารคือความตรึกตรองเป็นเครื่องนำคือเมื่อตรึกตรองไปในทางใด โดยประการใดมาก ความน้อมไปของจิตใจ ก็ย่อมเป็นไป ในทางนั้น โดยประการนั้นๆมาก แต่ว่า แม้จะเป็นกุศลวิตก คือความตรึกนึกคิดที่เป็นส่วนกุศล ถ้าหากว่า ตรึกนึกคิด ไปนานเกินไป กาย ก็ย่อมเหน็ดเหนื่อยลำบาก จิต ก็ย่อมกระสับกระส่าย จิตก็ จะห่างไกล เพราะว่าจะ ถอนออก จากสมาธิ เพราะฉะนั้น เมื่อทรงพิจารณาดังนี้ จึงได้ทรงหยุด วิตก คือความตรึกนึกคิด ตั้งจิต ให้สงบอยู่ ในภายใน จึงทรงได้สมาธิ ความ ตั้งจิตมั่น อยู่ในภายใน เพราะฉะนั้น จึงได้ทรงปฏิบัติ ในทาง สงบระงับ ความตรึกนึกคิดไปต่างๆแม้เป็นกุศลวิตก ให้จิต ตั้งสงบอยู่ในภายใน ถ้าจะเปรียบกับร่างกาย ก็เปรียบได้กับว่า เมื่อ เดินก็ดี วิ่งก็ดี ไปแม้ในทางที่ดี แต่ว่า เมื่อเดินมากเกินไป วิ่งมากเกินไป กายก็เหน็ดเหนื่อย จิตใจก็กระสับกระส่าย จึงหยุดเดินหยุดวิ่ง ลงนั่งพัก เมื่อกายได้นั่งพัก ก็หายเหน็ดเหนื่อยลำบาก จิตก็เช่นเดียวกัน ถ้าให้วิตกคือตรึกนึกคิด แม้ ในกุศลวิตกมากเกินไป ก็เหน็ดเหนื่อย ลำบาก จิตก็กระสับกระส่าย เพิกถอน ออกจากสมาธิ ไกลสมาธิ เพราะฉะนั้น จึงต้องหยุด ตรึกนึกคิดไปต่างๆทำจิตให้ตั้งสงบอยู่ในภายใน กำหนดดูอยู่ ที่จิตว่าจิตมีอยู่ หรือว่า ธรรมะทั้งหลายมีอยู่ ได้ตรัสอุปมา เหมือนอย่างในโคบาล คือคนเลี้ยงโค ที่ต้อน ฝูงโคไปเลี้ยง ในที่ชายบ้าน อัน ไม่มี ต้นข้าวในนา ในปลายแห่งฤดูร้อน ในโคบาลก็ปล่อยโคให้กินหญ้า โดยไม่ต้องควบคุม ห้ามปรามเฆี่ยนตี เพราะว่า ในนาไม่มีข้าวกล้า ที่โคจะแวะเวียนไปกิน เพราะฉะนั้น ในโคบาลยังปล่อยโคให้กินหญ้าอยู่ตามลำพังได้ ส่วนตนเอง ก็นั่งพัก อยู่ใต้ร่มไม้ หรือว่า นั่งอยู่ในที่แจ้ง เพียงแต่มองดูว่าโคอยู่ที่นั่น เท่านั้น จิตนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อจิตนี้ สงบจากความตรึกนึกคิด ตั้งสงบอยู่ในภายใน ก็กำหนดดู ธรรมในจิตอยู่ในภายใน หรืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของสมาธิในจิตอยู่ในภายใน ว่านั่นมีอยู่ คือธรรมะนั่น หรืออารมณ์นั่น มีอยู่ ดังนี้ และเมื่อจิต ตั้งสงบอยู่ดังนี้ จิตก็ย่อมจะได้สมาธิคือความตั้งจิตมั่น พระโพธิสัตว์ ได้ทรงปฏิบัติวิธีนี้ตามที่ตรัสเล่าจึงได้ฌาน อันเป็น อัปปนาสมาธิสมาธิที่แนบแน่น และทรงน้อมจิตที่เป็นสมาธินี้เพื่อรู้ ก็ทรงได้วิชาสาม โดยลำดับ จิตของพระองค์ จึงได้วิชา ความรู้แจ่มแจ้งตามความเป็นจริง ได้วิมุตติคือความหลุดพ้น จากอาสวะทั้งสาม คือจากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ ก็ได้ทรงทราบว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่จะพึงกระทำ เพื่อความเป็นอย่างนี้อีกไม่มี ก็คือ ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และพระองค์ ก็ได้ตรัส ข้ออุปมา อุปไมย สาธกธรรมไว้ โดยว่า เหมือนอย่างว่า ป่าใหญ่ ซึ่ง เป็นที่ลุ่ม มีน้ำมีเปลือกตม มีฝูงเนื้อฝูงใหญ่ อาศัยอยู่ในป่าใหญ่นั้น ก็ได้มีบุรุษผู้มุ่งร้าย หมายทำลาย ฝูงเนื้อ ปิดทางที่ดี เปิดทางที่ไม่ดี และเมื่อ ฝูงเนื้อ ออกจากป่า โดยทางที่ไม่ดี ก็ถูกบุรุษผู้มุ่งร้ายนั้น ทำลาย ทำให้ ฝูงเนื้อเป็นอันตราย ลดน้อยลงไปโดยลำดับ แต่ก็ได้มีบุรุษผู้มุ่งดี ได้ ปิดทางที่ไม่ดี เปิดทางที่ดี ให้แก่ฝูงเนื้อ ฝูงเนื้อก็ออกมาในทางที่ดี ไม่มีอันตราย ฝูงเนื้อก็เติบโตขึ้นโดยลำดับ นี่เป็นข้ออุปมา แล้วก็ทรงสาธก ด้วยข้ออุปไมย ต่อไปว่า อัน ป่าใหญ่ อันเป็นที่ลุ่ม มีน้ำมีเปลือกตมนั้น ก็เป็นชื่อของกามทั้งหลาย ฝูงเนื้อนั่น ก็ได้แก่หมู่สัตว์ตวโลก บุรุษผู้มุ่งร้ายนั้น ก็ได้แก่มาร ซึ่ง ได้ใช้ เนื้อต่อตัวผู้ คือนันทิราคะ ความติดใจโดยอำนาจของความเพลิดเพลิน เนื้อต่อตัวเมีย อันได้แก่อวิชชาคือความไม่รู้ ล่อ ฝูงเนื้อให้ออกมา ในทางที่ไม่ดี และทางที่ไม่ดีนั่น ก็ได้แก่มิจฉามรรค คือทางที่ผิด อันได้แก่มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด มิจฉาสังกัปปะความดำริผิด มิจฉาวาจา เจรจาผิด มิจฉากัมมันตะมิจฉากัมมันตะการงานผิด มิจฉาอาชีวะอาชีพผิด มิจฉาวายามะ เพียรผิด มิจฉาสติระลึกผิด มิจฉาสมาธิตั้งใจผิด ส่วนบุรุษผู้มุ่งดีนั้น ก็ได้แก่ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรง ทำลาย เนื้อต่อตัวผู้ คือนันทิราคะ ความติดใจด้วยอำนาจแห่งความยินดี เนื้อต่อตัวเมียคืออวิชชาคือความไม่รู้ ทรงเปิดทางที่ดี ให้หมู่เนื้อเดิน ทางที่ดีนั่นก็ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมา วาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะอาชีพชอบ สัมมาวายามะเพียรชอบ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบ หมู่เนื้อคือสัตวโลก ก็ได้ความสวัสดี ได้ดำเนินในทางที่ดี ก็ได้ประสบ มนุษยสมบัติบ้าง ทิพยสมบัติบ้าง นิพพานสมบัติบ้าง ตามภูมิชั้นของการปฏิบัติ ไม่ตกไปสู่คติที่ชั่วเพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสไว้ว่า กิจที่พระศาสดาพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย อันเป็นไปเพื่อความเกื้อกูล พระองค์ได้ทรงทำแล้ว เพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสเตือนว่า ท่านทั้งหลาย จงซ่องเสพ ป่า ซ่องเสพ เรือนว่าง โดยตรัสชี้ว่า นั่นคือป่า นั่นคือเรือนว่าง ท่านทั้งหลาย จงหมั่นแสวงหา ที่สงบสงัด คือป่าหรือเรือนว่าง และจงเพ่ง คือปฏิบัติ เพ่งจิต ด้วยสมาธิ คือให้จิตตั้งมั่น เพ่งอารมณ์ของสมาธิ และ จงเพ่งด้วยปัญญา คือเพ่งพินิจพิจารณา เพื่อวิปัสสนาปัญญา จงเป็นผู้ไม่ประมาท คือ ไม่เลินเล่อเผลอเพลิน มัวเมา ปราศจากสติ เกียจคร้าน ไม่ประกอบการปฏิบัติ แต่ให้หมั่นขยัน มีสติรอบคอบ รักษาจิตใจพร้อมทั้งกาย ส่งตนไปในทางปฏิบัติธรรมะ ด้วยวิธีเพ่ง ด้วยสมาธิ และเพ่งด้วยปัญญา เพื่อให้บรรลุถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตร และตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป